ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม 4 คู่บิ๊กแมตช์บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเวลาตี 2ดูบอลสนุกลุ้นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกล่าสุดนั้นในลีกเปิดบ้านสะดุดเสมอสตุตการ์ดมา2-2 ในรายการยูฟ่าเขาจัดการอินเตอร์ไป 2-0 คาบ้านในกลุ่มอยู่อันดับที่ 2 เป็นรองลูกได้เสียบาร์ซ่า 2 ประตูส่วนทางฝั่งทีมเยือนล่าสุดนั้นในลีกออกไปถล่มคาดิสทีมบ๊วยของตารางมา4-0 ส่วนรายการยูฟ่าเปิดบ้านเอาชนะทีมรองบอลอย่างวิตอเรียเพาเซนมาถึง5-1 เป็นจ่าฝูงกลุ่มอยู่ณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างมีฟอร์มที่ดีกันทั้งคู่แต่ทางบาเยิร์นมิวนิกติดสะดุดเสมอมา2-2 เท่านั้นโดยทางสถิตินั้นต้องยกให้เจ้าบ้านดีกว่าเพราะ4นัดหลังสุดในรายการนี้เป็นบาเยิร์นที่เก็บกินเรียบทั้งหมดส่วนเจอกันในบ้านของบาเยิร์น3นัดหลังสุดเป็นเจ้าบ้านเอาชนะรวดไปได้3นัดถือว่าสถิติที่เจอกันบาเยิร์นข่มอยู่มากเชื่อได้ว่าเกมนี้จะต้องเป็นเกมที่มันอย่างแน่นอนต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเพราะต้องการแต้มเพื่อทำคะแนนทิ้งห่างเกมนี้มองไปที่เจ้าบ้านน่าจะเป็นฝั่งเก็บชัยไปได้แบบเฉือนๆทีเด็ดสเต็ปเข้าวินฟันธงบาเยิร์นมิวนิกเชือดชัยไป2-1 ดูบอลสนุกลุ้นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ